สวัสดีครับ วันนี้จันก็จะมาสอนเรื่องการกดจุดสัญญาณท้องในแนวนวดแบบราชสำนัก ซึ่งก็จะมีจุดที่สำคัญอยู่ 5 จุดนะครับ นะจุดแรกนะครับเรามาดูด้วยกัน สิ่งตำแหน่งที่เราอ้างอิงนะครับ ควรรู้จักก็คือตำแหน่งหัวตะคาบ นะครับ ถ้าเรานวดผ่านรู้จักท่าหน้าไปแล้วท่าแหวกท่าหน้าไปแล้วนะจุดแรกของ นะฮะท่าแหวกก็คือจุดสัญญาณ 1โดยเราจะใช้ก้านด้านขวาเนี่ยเป็นจุดที่ 1 นะครับ จุดนี้ก็จะมีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยรักษาโรคที่เกี่ยวกับ ท้องน้อยมดลูกนะครับ มดลูกต่ำตะแคงลอยอะไรต่างๆ ก็สามารถใช้จุดนี้เป็นตัวช่วยบรรเทาอาการ แล้วก็เวลากดเนี่ยก็อาจจะมีการแล่นเข้าไปที่บริเวณท้องน้อยได้นะ นี่วางมือนะครับ การวางมือนะครับดูนะครับ ด้านขวาเราก็จะมาอยู่ทางด้านขวาหันหน้าเข้า หันหน้าเข้านะครับ ก็ จุดวางข้อนิ้วกลางนะครับของข้อนิ้วกลาง ชี้ อยู่ตรงตำแหน่งหัวตะข่ายแล้วปลายนิ้วกลางก็จะชี้เข้าหาสะดือเหมือนเดิม พอได้จุดระวังว่าเกร็งนิ้วทั้ง4นะครับ แล้วค่อยๆกดลง นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าจะร้อนไปตรงไหนนะครับ นับ ในคาบใหญ่ หน่วงเน้นนิ่งนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30นะครับ ค่อยๆผ่อนนะครับ ค่อยๆผ่อนช้าๆนะฮะ รู้สึกร้อนไปไหนไหม เข้าไปไหน ค่ะร้อนเข้าไปในบริเวณอุ้งเชิงกรานนะครับ สัญญาณที่2จะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ ก็เราต้องอ้อมไปทางด้านซ้าย นะ นี่จะนวด ทางด้านซ้ายเราก็ใช้มือซ้ายกดนะครับ มือนิ้วโป้งที่ชี้ขึ้นข้างบนนะครับ วางเช่นเดียวกัน นะครับ ข้อนิ้วกลางนะครับ อยู่ตรงตำแหน่งหัวตะคาก หัวตะคากแล้วนิ้วปลายนิ้วกลางก็ชี้เข้าหาสะดือ แล้วเราก็เกร็งนิ้วทั้ง4กดลงไปนะครับ นะกดลงไปที่ท้องค่อยๆกดค่อยๆแหวกลงไปที่นิด นะฮะอย่าแรงมาก แล้วก็ นะฮะการกดจุดสัญญาณก็ใช้คาบใหญ่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30ค่อยๆผ่อนนะครับ อันนี้ก็จะร้อนไปทางอุ้งเชิงกรานนะครับ นะเดี๋ยวเขาโอเคต่อไปจุดที่3เราก็ต้อง ข้ามไปตำแหน่งข้างขวานะฮะ คงข้ามไปข้ามมาเพราะสัญญาณมันไล่สัญญาณ นะครับ ตรงนี้ให้ดูตรงนี้วัดยากนิดนึงนะครับ นะ ดูนะครับ ข้างขวานี่ใช้มือขวา โดยที่ขอบนิ้วชี้นะครับวางอยู่ตรงตำแหน่งล่างสุดของชายโครงซี่สุดท้าย นะครับ แล้ว ปลายนิ้วชี้เนี่ยปลายนิ้วกลางจะอยู่ตรงตำแหน่งกลางสะดือแนวเส้นกลางสะดือนะครับ เห็นไหมทาบอย่างนี้นะครับ แล้วเวลาที่กดก็จะน้ำหนักจะเบี่ยงมาทางด้านขวา นะก็จะกดหน่วงเน้นนิ่งลงไปดูตำแหน่งการ reference ด้วย พอเต้นตึ๊บตึ๊บตึ๊บก็หยุดนะครับ1ไม่ต้องลงไปลึกมาก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30นะค่อยๆคลายนะครับ ร้อนไหม ร้อนไปทางไหนครับ ในทางตำรานี้ก็สามารถ อันนี้ก็จะไปด้านหลังทะลุไปด้านหลังได้แก้อาการเกี่ยวกับปวดหลังได้ด้วยนะครับ อันนี้สัญญาณ3สัญญาณ4เราก็ขยับตัวไปทางด้านซ้ายนะครับ นะการกดสัญญาณก็ค่อยๆนะครับก็จะใช้มือซ้ายเช่นเดียวกัน มือซ้ายนิ้วชี้ด้านซ้ายวางให้อยู่ด้านล่างของแนวของ ซี่โครงนะครับซี่โครงสุดที่สุดท้ายเลย เสร็จแล้วก็ปลายนิ้วชี้ เราจะเห็นว่ามันอยู่เหนือสะดือเห็นไหมครับ แล้วก็กดลงไปหน่วงเน้นนิ่งลงไป ตำแหน่งที่ลงก็จะเป็นดึงตรงกลางแล้วดึงแล้วเบี่ยงมาทางด้านซ้าย ซึ่งเป็นสัญญาณ4ท้อง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30นะครับค่อยๆผ่อน โอเครู้สึกอะไรบ้าง รู้สึกไง
ข้างนี้ไม่รู้สึกเท่ากัน
มันสึกข้างใหม่ต่อไปสัญญาณ5เราก็อยู่ข้างซ้ายนี่ไปเลยนะครับไม่ต้องข้ามไปแล้ว สัญญาณ5ดูการวางมือการหาตำแหน่ง นะเขาจะใช้มือขวาดูนะครับ คว่ำมือแล้วก็หงายมือไปทางด้านปลายเท้า นะดูนะฮะทำท่านี้ แล้วก็ทาบเอาแนว อยู่ใต้แนวชายโครงซี่สุดท้าย นะครับ นะฮะจะตั้งตำแหน่งวัดไว้อย่างนี้แล้วเสร็จแล้วสอดมือขวา ขึ้นมาใช้สันมือวางหน้าต่อมือซ้าย นะครับวางลงไป นะแล้วใช้อุ้งมือนะครับสันมือเนี่ยกดลงไปตรงตำแหน่งนี้ซึ่งจะอยู่เหนือสะดือประมาณไม่1นิ้ว กดลงไปนับ1 2พอประมาณนะฮะอย่าแรงมาก4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30ค่อยๆผ่อนนะครับ นะสัญญาณ5ก็เป็นสัญญาณที่จ่ายความร้อนไปทั่วท้องนะครับร้อนไหม ร้อนแล้วก็อาจจะวิ่งลงขาทั้งสองข้างก็จะเป็นเส้นเลือดใหญ่ ออกทะลุหลังได้ด้วยนะกระจายไปทั่วเลยสัญญาณ5นะครับอันนี้ก็เป็นสัญญาณทั้ง5จุดของสัญญาณท้อง นะโอเคนะครับ